เล่นยามแลงนะคะ สดชื่นใต้ต้นไม้หน่อยเนาะหลังจากกินอาหารเย็นแล้ววันนี้ปู่กินอาหารเย็น เร็วพร้อมหลานชายดีใจไม่ต้องรอ ไอ้กันเล่ <laughs> มักซิมเล่
Help me. Help me. Help.
โอ้อีกวินนะโอก ตอนนี้เท่าไหร่นะห้าโมงกว่า เนาะอาทิตย์เริ่มหายแล้ว อยากมาเดินเล่นสดชื่นยามเย็น ไปพี่น้องขา
Oh, dat is zo sterk gedaan. Dat is wel lovely.
ป้าป้ามาม้ามารถมาจอดที่ parking น้องไอซ์มาจักรยานคนเดียวโอเลดฟอกินเจนะ
Zeg, als ik erop ben, je doet niks. Als ik niet erop ben, doe je niet.
ยา
Zeg.
น้องไอซ์ รูปอ่ะ
Ben ik dik of wat?
เซ่แล้วพอน้องไอซ์นี่พอป้าป้า
Ben ik te dik of wat? Ben ik te dik? Ben ik te dik? Moet ik dat niet op? Zeg, moet dat niet serieus niet op? Zeg.
เอาเอา เอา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 
Wat niet op? Dat is, ik mag dat niet op. Dat jij.
อ่า
Ik ga ergens anders.
นะยิ้มบ้างหัวเราะบ้างนะคะเนาะเจอ ปัญหาบ้างนี่แหละชีวิต Stappen Jongen, we gaan.
Ja, ik ga het Ik ga... Ik dacht van die andere plekje, dat dat zo naar beneden gaat.
Ja, tak, ik heb al gezegd. โอ้ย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 
Oh my god, dat is
Oh my god. Oh my god.
Die dit eetbaar hebben.
ยายเจอเห็ดถั่ว นี่อันนี้กินได้ตอนนี้ค่ำแล้วไม่มีคนเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววักเตอวักเตอ
Gaat niet verpletteren.
โอ้ยพี่น้องคะนะเฮ้ย
Mama, die zijn giftige.
นี่อันนี้เห็ดถั่ว เห็ดถั่วเห็ดถั่วไม่ เคยเห็นเยอะ
Wat die giftig zijn, mag ik dit doen wel?
ขนาดนี้ ข้างในป่าด้วยเอาได้ไหม
Die eet dat wel op, hè.
โอ้นู่นยาวไปนู่น
Als dat giftig is.
อันนี้เห็ดเม็ดถั่วนะคะ
Is ik zelf vergiftigd?
ยายจ๋าขอปิดจอก่อนเด้อพี่น้องเอ้
Mama,
ย
papa zegt voor mensen zijn dat giftig.
นี่มามาดูเฉยๆมาทำวิดีโอเฉยๆลู
Niet eten of raken.
ก เฮีย
Niet eten of raken.
เดินเล่นพี่น้องค่ะ โดนลูกกับผัวบ่น
Maar
ปิดกล้อง เอ้ ย
niet meer van schoenen pakken, dat
โอเคโอเคดูเฉยๆลูกโอเค
dingen pakken.
ยะ หนูดงขั้นกันตกนี่เมียซีน
Ja, wat heb ik gedaan?
โอ้ยโอ้วัสดีซ่า
Een bal.
ดิซิโซกรด
Het is een bal.
อ๋อ ไอเราก็นึกว่าเห็ดเออ
Niemand houdt van dingen dat niet eens van hem is.
เนาะโอ้ มืดมืดคึมคึม ตอนห้าโมงกว่าจะหกโมง แทรก มาเดินเล่นกันนะคะ บอกจริงๆนะอย่างเจ๊ว่า เดินเล่นรอบหมู่บ้านนะมันเป็นสว่างแล้วก็สวนกับรถ มันไม่สดชื่นเหมือนกับ <laughs> มาเดินในป่านะฮะ อันนี้เขาก็ไม่เรียกว่าป่า ไกลบ้านเนาะเป็นพาร์ค <laughs> ในหมู่บ้านนี่แหละ นะชวนสามีกับลูก ออกมาเดินเล่นหน่อยภาระหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องขาวันนี้วันนี้ยายจ๋าไปนวด หมอไม่นวดหัวให้ เขาบอกว่าครั้งที่แล้วเขาเขียนกระดาษเพื่อที่จะให้เจอกับ หมอนะคะทีนี้หมอวัน พฤหัสเมื่อวานเนี่ยเขาไม่ได้มาหาปู่ เนาะ เขาก็เลยนวดต้น สะโพกคือนวดเอว ให้แทนนะคะเพราะปัญหายายจ๋ามันเป็นทั้งซีกเวลานวดทีเนี่ยก็ครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเนาะ ถ้าเขานวดช่วงหัวไหล่แล้วหัว <laughs> มันก็หมดเวลา เอวก็ไม่ได้นะคะพี่น้องคะ มันไม่ใช่เหมือนนวดไทยที่เราจะไปนอนเป็นชั่วโมง สองชั่วโมงเนาะ เพราะเขาจะให้คอร์ส หนึ่งคอร์สหนึ่งเก้าครั้ง <laughs> ครั้งละครึ่งชั่วโมง เขาก็จะถามถ่ายอาการ ทายาหม่องแล้วก็นวด แล้วก็ยืดเส้นยืดสายเราแป๊บเดียวสามสิบนาที ฮ่าสดชื่น บอกที่รักวันนี้ ปู่กินข้าวเย็นแล้ว เนาะ พร้อมลูกชาย ไม่รอหนึ่งทุ่มสามีกลับมาถึงเห็นปู่กินอาหาร ตัวเองเขาก็กินเลย ก็เลยบอกว่ายังไม่ทันมืดพาฉันออกมาเดินหน่อย
Waarom
พอได้รับบรรยากาศแบบเนี้ยมันมันมันสดชื่นอ่ะเออ นะ ถึงจะเป็นวินวินเมาเมานิดๆแต่ว่ามันไม่ถึงกับ ไปเดินในเมืองดังๆนะคะ เหมือนรีแลกซ์เมื่อกี้เจอเห็ดดีใจมาก <laughs> เมาหมอย ลอย มีคนเดินมารีบหนีอย่างไวเลย เก็บเอาแต่ดอกตุ้มๆ วัสดีค่ะ ฮะ น้องไอ้บอกว่าไปเดินป่าเธอเดิน ฉันจะเอาจักรยานมาถีบ
Je hebt niet echt gezegd welk bos.
Ja, we gaan tot daar helemaal tot uit van dat wat ik gezegd.
Nieuwe.
อะไรขมอนค่ะมา
Misschien gisteren.
อ๋ออันนี้เห็ดอะไร อันนี้ไม่ใช่เห็ดนางรมไม่ใช่นะฮะ
Dat misschien
ยาอลินแก๊กกันลูกอลินแก๊กอะ
bijna smaak.
<laughs> ลูกชายบอกไม่ต้องดูเลยนะ บอกดูเฉยๆเออเต็มเลยอะ
Mama,
อย่าลูก
die paddenstoelen daarin. Niet eten.
เนี่ยนี่นี่นี่มามาดูวิดีโอเฉยๆลูก ดีโอกันนี่เอตะ อาไม่โซเฟ่
Moesten ze eten dan?
ย่า ไม่เก็บนะคะอันนี้ไม่รู้จักไม่ใช่เห็ดนางรมเนาะเห็ดนางรมมันจะเป็นหนาๆ
Mama, Mama, waarom staat er ja daarop?
โอ้ยเละ <laughs> ย่ามอย
Mama,
มอยฟอตุเกกะอลินเกกะ ย่า ดูเฉยๆกินไม่ได้เนี่ย นะ
En bij het volgende.
อ่า โอ้โหฝรั่งน้อยบ่นจังเลย
Oké, maar naar daar gaan.
อะไรคะมารับอะไรต้นดา
Ik denk al zo rap.
อะไร
Mijn fiets werkt bijna niet.
ถ้าหมาหมาบอกให้อยู่เดิน
Deur,
ว่าป้าป้าป้าเจออะไร ป้าเจออะไร ป้าป้าซุกอกฟอเบียดีกันนี่เอเตอ
Mama, papa, ik ga altijd naar die kant zelfs moet gaan.
อะไรก้ม Come on come on come on
Oh ja, ik ben hier al gelopen.
มืดขนาดนี้มันหาอะไรไม่เจอแล้วเดินเล่นเฉยๆนะคะ
Hier al gelopen.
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 Maar auw.
Wat is dat allemaal?
Ik... Mijn fiets wordt gestopt. Ik duw te hard.
Ja, allee, come on, ฝรั่งน้อยคัน
Mijn schoen glijdt eraf en dat gaat hard tegen mij.
Ja, ga maar. En laat de papa leren, je stappen.
G.
<laughs> ให้ป๊าป๊าถีบเลย
Oh, papa zal weten.
Ja.
Ik haat rare geluiden in bossen.
Waarom? Je bang?
Mm, misschien wel. Als ik ga in de diepe bossen,
<laughs> เขาบอกว่าได้ยินเสียงร่วงลง มาฉันกลัว
de diepe zee, mama.
โหเรามาสามคนไม่ต้องกลัวนะฮะ
Kan daar een beer zijn? Ja.
<laughs> เนาะวันนี้ยายจ๋าไปนวด
Kunnen we doodgaan? Ja.
โห
Ja, bomen kunnen ons vallen.
นี่บอกกิ่งไม้ตกใส่ตายได้เลยนะพะนะ ฝรั่งน้อยว่า
Ja, dat ik meestal niet aan grote bomen ga, maar gewoon.
<laughs> วันนี้ยายจ๋าไปนวดนะคะบ่ายสองยายจ๋าออกจากบ้านบ่ายโมงครึ่ง
Mag ik een vraag stellen?
อย่า
Waarom komen we in het midden van de bos?
มาม่าชอบอ่ะเนี่ยสดชื่น
<clears throat> Mag ik het zeggen?
อ่ะ
Mag ik het, hey, mag ik het zeggen?
มาม่าทำวิดีโออยู่อายุพูดมากจังเลย
Als het bijna 's nachts is.
วันนี้ยูริกันคาแม่แม่นี่มัน
Want je vraagt,
ฮะ
want je vraagt soms niet.
Ja, ik vraag, ik wacht voor papa. Ja, en papa werken. En nu toch mooi tijd voor stappen.
Want 's nachts niet.
Oh, dat geen nak look.
Maar als het 's nachts is, ik weg.
Kan andere kant.
S'nachts is ik weg. Ik ga weg zonder jullie.
Ja, allez, we gaan zo rap en dan kan rap weg van de bos, ja?
Rap.
Je kan rijden. <laughs> มืดแล้วนะพี่น้องค่ะ
Oh, de water waar ik bijna gevallen was.
เออ Ja, wenn je klein wat omdat je hangen, hè?
Eigenlijk, ik hang hier, mama.
Ja.
Ik was hier aan het hangen.
คลองน้ำน้อย
Hier aan het hangen.
หอมเห็ดอยู่ในกระเป๋า
Hier aan het hangen.
ตรงนี้นะยายจ๋าเคยเก็บเห็ดผึ้งหวาน แต่ก่อนเนาะเอาว่าไปเดินไปนี่สมมติว่ามีคนเดินสวน
Papa.
กลิ่น เห็ดถั่วมันแรง
Mijn ogen hebben iets gezien en ik ben niet zot en ik zie die dingen.
มากเลย อะไร ข้ามาข้ามารับเร็ว
Ik heb iets gezien.
เร็วๆมืดแล้วมืดแล้ว
Wat zeg ik?
อันนี้เซาดงก็อะไรรับ
Ik kan de zon jou niet.
<laughs> ข้ามาอันนั้นตด อัปเด
Ik weet niet welke kant te gaan. En mijn ogen,
เอามาทะเลาะกันนะฮะ
mijn ogen zijn niet zot, maar ik had daar iets gezien.
เนี่ย
Dat die kant gaan.
อ่าเร็วเร็วเร็ว
Kijk aan jouw haar.
<laughs> กลัว กลัวมืดมืด
Dat
อย่า
iemand, dat leuk als iemand dat gedaan heeft in, op video tegen jou.
นี
Dat jij bang is van iets.
่ มูตกมีกลัวมามาอยู่นี่อย่าเห็นไหมเนี่ย อากาศสดชื่นออก
Dat is niet. Pa is haar mond.
<laughs> ไม่กล้าถีบรถไปคนเดียวนะคะพี่น้องคะ
Ah, dat is niet mijn oor.
กำลังจะมืดเนาะ <laughs> สดชื่นเอามาพูดเรื่องปู่ต่อนะคะปิดท้ายเนาะปู่วันนี้ยายจ๋าไปนวดตอนบ่ายสอง สอง ครึ่ง เมื่อเช้าอุ้ย เมื่อเช้านะคะ
Papa,
ปู่อาการไม่ค่อยดีก็อ้วกไม่ยอมกินอาหารเนาะกลางวันเราก็อยาก
papa, waarom dat ik meestal veel nachtmerries heb
จัดการยายจ๋าถามปู่ว่า ก่อนฉันไปเนี่ยฉันจะ
over de bos?
ทำอาหารให้เธอ เรียบร้อย ก่อน
Bijvoorbeeld dat ik met jullie aan het stappen ben in de bos,
ไหม กินก่อนไหม
dan ben ik kwijt in de bos.
เพราะฉันออกไปแล้ว เธอลำบากนะว่างั้น
Ja, letterlijk bos.
ไม่ยอมนะคะพอทีนี้
Groter dan dit terrein.
ยายจ๋าลุกขึ้น
Maar waar het licht is, daar moet je instappen en
ทำ
dat wel ergens
ใกล้จะไปแล้วแกก็ถึงบอกว่าแกจะกินยายจ๋าก็รีบทำไปให้นะคะทีนี้เขาก็กินอยู่คนเดียว ยายจ๋าก็
Op die boom daar, kijk op die boom.
ไป นวดทีนี้กลับมา เจอน้องสาว
Daar op die boom.
น้องสาวบอกว่า
Zie ik daar gaan?
พอปู่แกกินอาหารเสร็จแกก็เก็บจานเข้าครัว
Wauw.
แล้วเขาบอกว่าเขายืนในครัวนานๆไม่รู้เขาไปทำอะไรนะคะ อูฟูนิ่งเหมือนคล้ายๆออกกำลังกายทดลอง
Waarom ik dan meestal niet
ยืนในครัวนานๆแล้วเขาบอกว่าเขาเหมือนจะล้ม น้องสาวคนเล็กมาพอดี เขาก็เลยไปเอารถเก้าอี้แบบเดินแล้วมีที่นั่งเนาะ
Waar ik nooit meer terug moet zijn.
ให้นะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
En deze plek wil ik nooit meer komen.
ที่บ้าน อ่า แล้วก็ถามว่าจ๋าไปไหนทำไมเธอต้องทำ เจ้านี้บอกลูกว่า อ่า
Waarom?
อ่า เราไปนวดนะคะ เขาพูด สั้นๆแค่นั้นเนาะทีนี้ยายจ๋ากลับมาเข้ามาอีกรอบ
Pa, hou jouw bek.
พร้อมรถเข็นแล้วเขาก็พูดขึ้นว่า ปู่อะทดลองได้นะฝึกทำอะไรได้แต่ว่าเธอต้องยืนอยู่ด้วยเราไม่ได้อยู่ด้วยยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่เราบอกแล้วว่าเราทำก่อนไปแล้วฉัน เราก็บอกเขาว่า ฉันอยากให้เขาเรียบร้อยก่อนฉันไปแต่ว่าเขาไม่ยอมนั่นเอง เนาะ แล้วไอ้ที่ถ้วยชามบอกทำแล้วกินแล้วก็ให้วางไว้บนโต๊ะไม่ได้บอกให้เก็บ เข้าครัวนะคะ คำพูดของเขาก็เหน็บๆอยู่ แล้วทีเนี้ยคำว่าปู่นะคะคนแก่ที่เนี่ยเขาพูดแบบสั้นๆทำไมต้องทำลูกสาวถามอ่ะ ก็สงกรานต์ไม่อยู่ใช่ไหม มันเป็นคำพูดสั้นๆในความ
Oh ja, hier ben ik een step gewassen heb van jouw
รู้สึก เราก็บอกว่ามันไม่ผิดทั้งสองฝ่ายแต่ว่าน้องเธอมาบอกฉันว่า อ่า ฉันปู่
Hoeveel uur is het?
อ่าบ ฮะ
Hoeveel uur is het?
อย่าใกล้แล้วลูก ปู่คิดจะทำอะไร หรือว่าออกกำลังกายน่ะดีแล้ว แต่ว่าต้องทดลองอยู่กับเธอ
We moeten niet iets zeggen.
นะคะคำนี้เป็นความรู้สึกเหมือนตำหนิเราไปในตัว
Ik heb
เจ้านี้ก็เลยบอกว่าอย่าคิดมากเลย เราก็เลยมาคุยว่าฉันก็ไม่ได้ว่าเขาผิด แต่สิ่งสำคัญ ปู่พูดสั้นๆ แล้วน้องก็ตอบมาสั้นๆ แต่คนเจ็บคือฉันนะ ฉันเพราะฉันเป็นคนดูแลเขา ตอนเวลาเขาแย่ แล้วสุดท้ายพอคนนอกเข้ามา ในเวลาแวบเดียวที่เราไม่อยู่ แล้วเอาตรงนั้นมาตำหนิเรานะยายจ๋าว่าต่อหน้าปู่ ปู่บอก เหมือนทำนองรำคาญเราอะนะ แล้วก็พูดขึ้นว่า โอ้ อะไรนักหนา มันก็แค่นั้นเองใช่ไหม เราพูดเพราะเราพูดเลยว่าเธอไม่อธิบายละเอียด ว่าฉันบอกอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ นะ แกก็จะรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้ ยายจ๋าก็เลยบอกว่าที่รักฉันออกไปเดินหน่อย เพราะว่าฉันปวดหัว <laughs> ก็เลยออกมาเดินนะคะ ดูแลคนป่วยกับการที่ อ่า เราเข้าใจนะ เราเข้าใจทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ เราเข้าใจทั้งเขานั่นแหละ แต่ฝรั่งชอบพูดอะไรสั้นๆ ไม่มีคำอธิบาย แล้วคนคิดมาตอกเราอีกที มันไม่น่ารักนะคะ ยายจ๋าก็พูดต่อหน้าปู่เลยเลย ว่าน้องตอกฉันมาแบบนี้ก็หมายความว่าเธอพูดแบบไหน ยามะ ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยทำให้ฉันหงุดหงิด <laughs> สามีก็เลยรีบ บอกที่รักฉันจะออกบ้าน แต่ แต่อาหารเรียบร้อยนะ ทำให้กินเหมือนเดิม <laughs> สู้กันไปนะคะพี่น้องคะ ได้มาอยู่ใต้ต้นไม้ก็สดชื่น แค่นี้แหละ เพราะช่วงนี้ หนึ่งสุขภาพ สองเวลานะคะ ที่เห็นสภาพ แย่ๆ แล้วเวลาหนักๆมันอยู่กับเรานะคะ สามีบอกฉันเข้าใจเธอ แต่ไม่รู้เข้าใจแบบไหนนะ เสียงเขาก็จะนิ่มๆ เออ พ่อเขาก็อยากให้ดูแล มา เหมือนกับทนองว่าอย่าให้เหลือทนนะ <laughs> เออ ประมาณว่ากลัวเสียเงินนะพวกเธอ ฉันดูแลได้
Mama, mag ik dit doen?
สุดท้าย
Tot ik tot het einde ga, mag ik direct naar huis.
ข้ามาว่าจะวินมัก เนี่ย อิสนี่แม่ เอาเหลือเกิน ไปแล้วนะคะ หาบอกฉันออกไปแล้วฉันถีบจักรยานกลับบ้านเลยดีนะ ว่างั้น นี่แหละเด็ก เนาะ ไม่เข้าใจหรอกแม่อยากมารีแลกซ์ <laughs> โผล่ด้านนี้แล้ว <laughs> โผล่ด้านนี้แล้วนะคะ เนี่ย Die Jongen heb gezegd hier heb grote kastanje zo groot maar die daarin komt is ไม่กลมสุ ฮะ Ja, ik niet zien van binnen. Hij zegt, heel mooi van jongen. มาถึงทางนี้แล้วพี่น้องขาตรงที่ยายจ๋ามานั่งชอบมานั่ง อ่า ja deze boom ja แล้วก็มาแก้กะอ่าไปดูก่อนนะคะ มีเด็กเก็บอยู่ด้วย เขาบอกว่าเม็ดใหญ่ดีมากอ่ะตะเลิดมาถึงต้นคัสซัญญาแล้วนะคะ นี่ เลือกเอาเม็ดใหญ่ๆอ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ป๊าป๊ามุตะอบไม่ง่ายเลยก็เล็กอมดาจะมุตะฟูสตับอบเม็ดใหญ่เลยพี่น้องค่ะอืมอุ้ยมันไม่เตะเอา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 นี่ดูเม็ดใหญ่ๆเลือกเอาแต่เม็ดใหญ่ๆนะฮะอ่ะรวมลงไปเห็ดเละแน่เลยนี่ป๊าป๊าสตับพี่อี <laughs> นี่มันต้องเอาถุงมือมานะอันนี้ใช้ตีนเหยียบเอานะฮะมารับบรรยากาศสดชื่นยามแลงพอได้มีแหงนะฮะเอ้ยแค่นี้เองล่ะชีวิตพี่น้องคะทางออกง่ายๆไม่ไปไกลไม่เสียตังค์ข้างบ้านรอบบ้านนะฮะกบบ้านนี้บ้านเราเย็นๆเสียง <laughs> หยาเข็นคิกบ้านเรายามเย็นเสียงกบเขียดจะร้องนะฮะยุโรปหนาวๆกบเขียดจะร้องก็ต่อเมื่อมีแสงแดดหน้าร้อนจะสนั่นหวั่นไหวที่นี่กบเขียดเยอะมาก ไปแล้วพี่น้องคะขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณที่คอยห่วงใยนะคะมีอะไรก็ติชมเนาะแนะนำยายจ๋าได้ทุกเรื่องราวนะคะเนาะช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากอัปเดตประจำวันชีวิตคนป่วยดูแลคนป่วยนะคะในต่างแดนที่หงอยเหงาอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงใบไม้ก็เริ่มเหลืองแล้วตายยืนต้นแต่เราอย่าให้ตายอะไรนะเหงาใจตายใจโดยเด็ดขาดนะพี่น้องค่ะไปค่ะยาวแล้วเนาะ